ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิววันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review ช่องของเรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ครอบคลุมทั้งรถยนต์ไฟฟ้า SUV รถหรูและรถครอบครัวยอดนิยม หากคุณชอบการอัปเดตวงการยานยนต์อย่างละเอียดครบถ้วน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากพวกเรา พบกับรถ SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามองอย่าง Toyota Highlander ปี สองพันยี่สิบหก รถครอบครัวขนาดกลางที่ผสานความหรูหรา ความทันสมัยและสมรรถนะไว้อย่างลงตัว Highlander ใหม่ถูกปรับโฉมครั้งใหญ่ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น เส้นสายของดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบใหม่ให้มีความเฉียบคมมากกว่าเดิม พร้อมไฟหน้าเลดรูปทรงเรียวยาวกระจังหน้าโครเมียมแนวนอนที่ดูหรูหรา และกันชนหน้าที่เน้นความสปอร์ต ในขณะที่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเต็มแนว พร้อมสปอยเลอร์ท้ายที่ช่วยเพิ่มความดุดันโดยรวม ในส่วนของขนาดตัวรถ Highlander สองพันยี่สิบหก มีความยาวโดยรวมประมาณ ห้า เมตรกว้างกว่าเดิมเล็กน้อยทำให้ห้องโดยสารภายในกว้างขวางมากขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว โดยเฉพาะในรุ่น เจ็ด ที่นั่งซึ่งมีการจัดวางเบาะที่รองรับผู้โดยสารทั้ง สาม แถวได้อย่างสะดวก เบาะนั่งหนังคุณภาพสูงมีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ อีกทั้งยังมีช่องแอร์ครบทุกแถว รวมถึงพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C สำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมลำโพง เจ บี แอล Premium Sound ระบบเสียงรอบทิศทางที่คมชัด นอกจากนี้ยังมีแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอแสดงผลได้ตามการใช้งาน รวมถึงระบบ Head-Up Display ที่แสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้า เพิ่มความปลอดภัยโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน เครื่องยนต์ของ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร และรุ่นไฮบริดใหม่ที่ใช้ระบบ Hybrid Generation ที่ ห้า ให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดกว่า สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Direct Shift แปด Speed และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ไอ ช่วยให้การขับขี่นิ่งมั่นคง และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นรองรับการขับขี่ได้หลากหลายสภาพถนน ทั้งในเมืองทางด่วนหรือทางออฟโรดเบาๆ ก็เอาอยู่ ด้านความปลอดภัย Highlander ใหม่มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมฟังก์ชันสำคัญอย่างระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดบอด และระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ขับขี่อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ Highlander ยังโดดเด่นในเรื่องการประหยัดเชื้อเพลิง โดยรุ่นไฮบริดสามารถวิ่งเฉลี่ยได้มากกว่า สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล มีโหมดขับขี่ให้เลือก สาม แบบคือ Eco Normal และ Sport ผู้ขับขี่สามารถเลือกการตอบสนองของเครื่องยนต์และพวงมาลัยให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ ระบบช่วงล่างของรถถูกจูนใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้การขับขี่นุ่มนวลและเงียบมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน เสริมด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันและโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เค ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและเสถียรภาพ ทำให้ Highlander เป็นรถที่เหมาะทั้งกับผู้ขับและผู้โดยสารในการเดินทางไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี รถรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Remote Connect ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือสามารถสตาร์ทรถล็อกหรือปลดล็อกรถจากระยะไกลตรวจสอบสถานะรถรวมถึงระบบนำทางแบบ Cloud Navigation ที่อัปเดตข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก เปิดตัวพร้อมหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เน้นความคุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ครบครันทั้งเทคโนโลยีและความหรูหรา ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทในประเทศไทย และมีการรับประกันแบตเตอรี่ในรุ่นไฮบริดยาวนานถึง สิบ ปีหรือ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ใครที่กำลังมองหารถ SUV ครอบครัวที่ลงตัวทั้งด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยความหรูหราและความประหยัด Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลในทุกเส้นทาง ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรถยนต์ใหม่ที่เรานำเสนอเป็นประจำ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ